สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาเลาะป่าข้างบ้านหาเห็ด มาผู้เดียวป้ายาบ่อยู่ โอ้โหเห็ดมัน เห็ดผึ้งนี่แหม เห็ดผึ้งเกาลัดว่าซั่น อุ้ยดอกแรกพี่น้องเห็ดดำ มึงตัวนั่นกินมันสิได้บ่ ถุงมือก็โอ้ย โอ้ยบ่ได้ดอก มา น้อยหน่อยๆถุงมือก็บ่ได้ใส่มา เห็ดปวกงามๆ เห็ดผึ้งหวานดอกที่สองมึงสิได้บ่เด้อโอ้ย เอาไว้อันนี้กินมัน น่ะ อุ้ยขาเบิ่ง เป็นตาหักอยู่ ถุงมือก็บ่ได้เอามาเด้อพี่น้อง มาเลาะเบิ่งซื่อๆ ป้ายามันไปเก็บพูนอยู่เยอรมันมันสิได้หลายอยู่ติ ล้อมออกดีๆ ให้เบิ่งทางนี้มันจะงาม เบิ่งทางนี้มันบ่งาม เฮ้อ มันหมานเด้อดอกสอง ว้ายพออีกแล้วเห็นไหมเห็นไหม มันกำลังสิขึ้นน่ะ น่ะ น่ะ โอ้ยโชคดีโชคดีนี่เห็นบ่ ตุปุอยู่อันนี้แม่นบ่บ่แม่น อ่ะเก็บเก็บ โอ้จะไปเกียงแซ่บๆใส่ผักอีตู เดี๋ยวสิโทรหาป้ายานี่ป้ายาสิฟ้าวมาแต่เยอรมันเลยเด้นี่ ปลาเห็ดเพิ่นขึ้นแล้วนี่ อุ้ย ตาหักน่ะตุปุอยู่ เฮ้ยอันนี้แกงแซ่บเด้พี่น้อง ไปเอาดอกนั้น ทั้งย่านเหยียบมันเห็ดมันหัวตะขึ้นน่ะเนาะ โอ้ย แต่ก็ได้อยู่ มันอันเห็ดตรงนี้มันกรอบนะมันขึ้นมามันก็แตกเลยเด้ นาน อืม มันมานก่อนไปเฮ็ดงานเด้อจ้า พออีกแล้ว ดอกใหญ่มันแต่ว่ามันสิได้บ่ เกิดโดนแมงทากก็มีเวลามากินโดนเนาะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ค่าอยู่ เคลียร์ออกนิดหน่อยไม่เป็นไร แบ่งกันกินเด้อ อันนี้มันดอกบักใหญ่เลยเด้เนี่ย เดี๋ยวไป ตัดออกอยู่เฮียนอีก อุ้ยบักงามเลยพี่น้องแต่ว่าน้องแมงทากกินมัน นี่เห็ดผึ้งขาลาย นี่แหละแกงแซ่บ อยากได้อันนี้ละนี่ โอ้เห็ดผึ้งขาลายดอกแรกงามๆ ไปหาต่อจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายดอกบักใหญ่ ป่ามันหกแฮงพี่น้อง ถ้าบ่ดอกใหญ่แบบนี้มันก็บ่เห็นน่ะ หกหลายโพด นี่ล่ะสิไปแกงใส่กัน เกือบเฒ่า โอ้บ่เกือบเฒ่า ดอกใหญ่โพด มันเป็นเห็ดผึ้งเกาลัด แกงตื่มกัน ได้อยู่อันนี้ละแกงแซ่บคือกัน ผึ้งขาลายกำลังตาหักเลยเนี่ย ตาหักตะมุตะมิ